โรงเรียนหลวงพัฒนาบ้านขุนวาง ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบสาม หมู่ สิบสอง ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สี่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบสอง คน บริหารงานโดยนางเยาวนาพันแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสรัญญาวงมาพันธ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนประกอบด้วย บรรยากาศที่ร่มรื่น เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ เส้นทางสัญจรภายในโรงเรียนได้รับการดูแลให้สะอาด ปลอดภัย สร้างความมั่นใจในการเดินทางภายในโรงเรียน ให้แก่ครูและนักเรียนทุกคนห้องประชุมโรงเรียนหลวงพัฒนาบ้านขุนวาง เป็นสถานที่จัดกิจกรรมสำคัญต่างๆ อาทิเช่น การประชุมคณะครู การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา การจัดอบรมสัมมนาทางวิชาการ ตลอดจนกิจกรรมพิเศษสำหรับพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ห้องเรียนได้รับการออกแบบให้มีขนาดเหมาะสม มีแสงสว่างเพียงพอ และระบบระบายอากาศที่มีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีการจัดหาอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ทันสมัย เพื่อสนับสนุนกระบวนการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนทุกคนสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข และเต็มตามศักยภาพ ด้านสุขอนามัย โรงเรียนให้ความสำคัญต่อการดูแลสุขอนามัยของครูและนักเรียนเป็นอย่างยิ่ง โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการ สุขาดีมีความสุข ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาและปรับปรุงห้องน้ำให้ได้มาตรฐานตามเกณฑ์การประเมินของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงอาหารเป็นพื้นที่สำหรับการรับประทานอาหารกลางวันของนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการออกแบบให้มีความกว้างขวาง สะอาดและถูกสุขลักษณะ อาหารที่จัดเตรียมให้แก่นักเรียน ผ่านกระบวนการตรวจสอบคุณภาพ และความสะอาดอย่างเคร่งครัดและสม่ำเสมอ พื้นที่ด้านหลังโรงเรียนได้รับการจัดสรรให้เป็นพื้นที่สีเขียว ประกอบด้วยแปลงเกษตร เพื่อการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง เสริมสร้างประสบการณ์ในการเพาะปลูกพืชผักสวนครัว และปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์และดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนและสร้างสรรค์ โรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญของความปลอดภัยของนักเรียนเป็นลำดับแรก จึงได้ดำเนินการสำรวจและระบุพื้นที่เสี่ยงภายในโรงเรียน อาทิเช่น พื้นที่ก่อสร้าง โดยได้ดำเนินการติดตั้งป้ายเตือนที่ชัดเจน ติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดตามจุดเสี่ยงต่างๆ และกำหนดมาตรการป้องกันอุบัติเหตุที่มีประสิทธิภาพและเข้มงวด โรงเรียนหลวงพัฒนาบ้านขุนวาง เป็นโรงเรียนที่มุ่งมั่นในการพัฒนาทางด้านวิชาการและด้านคุณธรรม มีเป้าหมายเพื่อหล่อหลอมให้นักเรียนทุกคน เติบโตเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจรับชม